สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ พาพี่น้องไป หาอีหลากรนะครับ เก็บผ้าเก็บมีดขอเพียงได้อยู่ในวง ไปหม่องเก่าเฮาดีกว่าพี่น้อง อุ้ยนางเอก เอ็ม วี นะเนี่ย เพิ่นไปถ่ายอันเอิ้นฮักนางเอกหน่อยมาพี่หอมบังหัน อันนี้เขาทำอะไรกัน หัวหน้าเพิ่นถาม วันนี้มาเร็วไหม วันนี้รีบถอดชุดมากเลยนะ อ้าว คือว่าโฟกัส
ยี่สิบห้าล้านวิวกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ หอบฝันมาหลังหาด จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากไว้ในใจทุกท่านด้วยครับ
ศิลปินก็ไม่ได้นอนเหรอ เอออันนี้เชื่ออยู่ นี่ไงเดี๋ยวเสร็จงานนี้ก็ค่อยพากันไปนอน ไปไหนต่อ
กลับศรีสะเกษใช่ไหม เก็บของมาวันที่สิบสี่ สิบห้าถ่าย เอ็ม วี พ่อโจ
อ๋อ
สิบหกก็บิน
กทม ไม่ได้นอนอีก วันนี้ก็ไม่ได้นอน น่าสงสารจังเลย
แต่ก็ไม่ผอมนะแปลกแปลกใจมากเลยนะ บ่ได้นอนแต่ว่ากับพ่อจอย
กินหลายว่าสัน หลายแมนมันเป็นจังสีหลายด้วยบ่ผอม
อะไร
ไม่เห็นหน้า
บอกพ่อโจออกรถขนสุดนะ
บอกอะไรนะ
บอกพ่อโจออกรถขนสุดให้อุ๋งอิงนะ
โอเค ถ่ายปกใหม่ก่อน
หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลัง
คลิปนี้ฝากถึงพ่อโจนะครับ รถตู้มันเต็มแล้วแม่นบ่
บอแมนคือคันสิให้ซื้อลังมาเพิ่มมันจะเกินโควตาเด้แม่นบอเพราะว่าโควต้ารถขนลังของเราของเราเท่าเท่ากันใช่ไหมถ้าจะเอาลังอุ๋งอิงมาเพิ่มไปมันไม่ไม่ได้
เออ
เพราะฉะนั้นออกรถ
ออกรถ
ให้พ่อโจออกรถอีกคันหนึ่ง
คนชุดโดย
ขนชุดโดยเฉพาะ เอาของพ่อโจมาใส่ด้วยก็ได้ชุดพ่อโจน่ะรถตู้พ่อโจน่ะก็ก็เยอะเหมือนกัน
ก็เต็มเหมือนกัน
เสียงปรบมือสวดๆจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
พี่น้อง ชุดเต็มทั้งสองคันแล้วนะตอนนี้ต้องมีรถขนชุดต่างหากแล้วตอนนี้
คือใส่ลังอ่ะมันเต็มลังแล้ว ใส่ลังอ่ะมันเต็มลังแล้วแล้วใส่รถก็เต็มรถอีก
เออ ก็เต็มรถแล้ว
เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมักเสียงดนตรียังหน้าเวทีแล้วมันอ่อนบ่ได้กับเจ้าหน้าให้ที่คนมันใหญ่ที่ใจสไตล์ของนางฟ้า ได้
พี่หมอนอิงบอกว่า บอกพ่อโจออกรถอีกขั้นหนึ่งมาสั่นพี่น้องว่าจังใด พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดเนี่ยออกบ่ต้องออกบ่ออกมาขนชุดโดยตรงเลย แต่รู้สึกว่า สุดหลายอีหลีเพราะว่า ช่วงนี้ไม่ได้ไปส่งน้องอยู่รถตู้ดอกแต่ว่าส่งกันก่อนนี่เคยไปส่งน้องนะ ชุดกระหลายแห้งแล้วตอนเนี้ยน้องยิ่งออกงานอีเวนต์เยอะกว่าปีที่แล้ว ในเมื่อรู้สึกว่าโอเคชุดน่าจะเยอะกว่าปีที่แล้วแล้วก็รถตู้นะสิครับแห้งตอนนี้
เอาพอดีฟังเสียงยาว
เรื่องนี้ต้องถึงพ่อโจแม่นบอพี่น้อง
ยาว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 หัวผู้เบาหน้าหาละมามวนน้ำกันสั่งสีสันในงานในงานและเสิร์กันวันนี้หน้าเวทียังพานักฟ้าสิพาเสิร์เกละนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา อยู่ใส่สาวโสดอยู่ใส่ตา เฮ้เฮ้
อยู่ใส่อยู่ใส่สาวโสดอยู่ใส่
อีกรอบนะจ๊ะ
อุ้งอิงถามหาไผพี่น้อง
เอาดอกดอกยามอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามัน องต้องมีทรงชายา นางฟ้านาหารผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว มา อ้าวบานนี้ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 ละมายาวยาวพอผู้บ่าวหน้าหน้าละมาบนน้ำกันสันสีสันในงานในงานละใส่กันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสิพาเซินเนละนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา เอาดอมดอมยามอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันลามันคงต้องมีทรงชายา นางฟ้าหน้าห้านผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว แต่จึงขออนุญาตแนะนำแนะนำตัวไปด้านกันกันกันเด้อค่ะเด้อ โหดไปป่าน้ำกันเด้อค่ะมีสักวันกันละกันเด้อจ้าเด้อเฮ้เฮ้เฮ้มา เตรียมงานมาควรอยู่ใส่เนาะ เฮ้เฮ้ ย้อยๆขอใจกันเด้อเราดีนะเด้อ มือสิทธิวรัตนาพรผู้อ่อนไว้แฟนหญิงไทยที่มาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งมา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลา โอ้แฟนจ้าอย่าเลือแม่ห่างไกลมาเป็นหมอลำใด ลำได้บ่คู่สอนว่าได้ยินตาจากตำนานครินผู้เพียรก่อนลำสิงให้สอนหอกดอกใส่แขนสมมาตรแม่เตียเลียนอดอกไทยสินจังได้รำหากินส่งเรียนเจ้าของได้ สิทธิ์ยังไหวบนคุณผู้ผู้อยู่ทรงสิทธิ์ยังไหวบนคุณผู้ผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใจอยู่สอยแยงคือเฮ็ดแจกเปิดทางวันที่มองมองเป็นผู้สับนำทองพ่อประคองครอบครัวได้